ใครวะใครอ่ะ อะไรคะ ฮะ ใช่ค่ะ แล้วเดินเข้ามามั่วได้ไงอ่ะ แล้วเดินถึงข้างในเลยนี่นะ อยู่อยู่แถวไหนอ่ะอยู่อะไรไปอ่ะรู้สึกอะไรไปไหม อยู่ที่ไหนอ่ะ ตรงไหนคะ ข้างหลังเหรอ แล้วเดินเข้าไปได้ไง
และเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างคะ
เป็นวันที่ยี่สิบสามค่ะพฤษภา คือจังหวะนั้นน่ะคืออยู่บ้านค่ะ เก็บบ้านปกติ แล้วช่วงนั้นก็คือเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ กำลังล้างห้องน้ำแล้วจังหวะก็คือเปิดประตูทิ้งไว้เนี่ยค่ะ แล้ว ได้หันไปเห็นเขาพอดีเห็นเป็นช่วงเท้าค่ะ พอเห็นเห็นเขาเขาก็วิ่งหนี วิ่งหนีออกค่ะหนูก็เดินตามเขาออกไป ค่ะ แล้วก็ได้เรียกเขาตะโกนว่าเฮ้ยใคร เขาก็เดินกลับมาค่ะ ค่ะ แล้วก็ได้ถามเขาว่ามาหาใครแล้วเข้ามาได้ไง เข้ามามั่วๆได้ไง เขาบอกมาหาเพื่อนชื่อนบก็เลยว่าไม่มีใครชื่อนบ เรื่องนี้เขาบอกว่า เขาบอกเขาสภาพเหมือนคนเมาอะค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ได้ถามเขาว่าได้หยิบอะไรไปไหม เขาบอกไม่ได้หยิบอะไรไป เขาก็หยิบกระเป๋าตังค์ออกมาให้ดู ค่ะ
ค่ะ
ว่าเขาก็มีแบบมีตังค์นะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ถามเขาแล้วแหละว่าแล้วเข้ามามั่วๆได้ไง เขาก็ไม่ตอบ ค่ะหนูก็ยืนก็คือเหมือนต่างคนยืนดูอะค่ะ ค่ะ จนเขาก็ขอโทษ ยกมือขอโทษ
อืม อืม
เขาก็เดินออก ค่ะ
เคยเจอ เอ่อ เคยเจอ เขาไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
รูปร่าง รูปพรรณสัณฐานเขาเป็นยังไงบ้าง
จะ ผิวเขาจะคล้ำๆสูงประมาณร้อยหกสิบกว่าๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ผมยาวๆ
อายุประมาณเท่าไร
หนูว่าประมาณสามสิบกว่าๆ
อืม
ค่ะ
เรา แต่เราไม่เคยเห็นหน้าเขาเลย
ไม่เคยเห็นค่ะ
ตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยเราเห็นเขาที่ขา
ใช่ค่ะเห็นช่วง
จากไหนคะ จาก จากประตูบ้าน หรือว่าดูในกล้องวงจรปิด หรือยังไง
เออจากที่อยู่ในห้องน้ำอะค่ะ หันมาเห็นช่วงช่วงเท้าเขาเลยค่ะ
อ๋อก็
อืม
ค่ะ
คือปิดประตูไว้ แล้วเขา ด เห็นเขาเดินเข้ามาในห้องเรา
ค่ะ
อืม ก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมคะ
ไม่เคยเจอเลยค่ะ
อืม มีทรัพย์สินหรืออะไรเสียหายบ้างไหม?
ไม่มีค่ะ
ตกตกใจไหมว่า
ตกใจค่ะ
เนอะ เพราะเราอยู่คนเดียวอะตอนนั้น
อยู่คนเดียวค่ะ
อืม
เราเห็น เห็นเรามีการโพสต์เตือนภัยด้วย อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ติดต่อมาที่พี่เป้ บางกรวย อันนี้อยากได้รับความช่วยเหลือยังไงบ้างไหมคะ หรือ
อยากให้จับได้เร็วๆค่ะ เพราะว่าเขาทำแบบนี้หลายหลังค่ะ
อืม
แล้วก็กลัวอันกลัวเกิดแบบ กลัวบ้านอื่นเขาเกิด
กลัวไปทำ
อันตรายด้วยกลัวไปทำใช่
กับบ้านอื่น
ค่ะ
อืม เรารู้ได้ยังไงว่าเขาไปก่อเหตุแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
เออจากที่คุยกับพี่ที่เขาโดนอีกคนค่ะ แล้วเขาก็โดนทรัพย์สินเขาก็หาย แล้วก็บ้านหลังอีกหลังอื่นที่ว่าใกล้ๆเขาก็โดนเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
คิด คิดว่าถ้าวันนั้นเราไม่เจอเขา หรือว่าเราไม่ทักเขาก่อนเนี่ย คิดว่าเขาจะเข้ามาเอาอะไรของเราบ้างไหมคะ?
คิดว่าน่าจะได้พวกทรัพย์สินไปอะค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์อะไรก็ชาร์จไว้อยู่ตรง
อืม
ที่นอนตรงทางเข้าเลย
อืม
ค่ะ
อืม
ถือว่าโชคดีที่เราหันมาเห็นเร็วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม แล้วอยากให้พี่เป้ช่วยเหลืออะไรบ้างคะ?
ก็อยากให้พี่เป้ช่วยประสาน จับให้ได้เร็วๆอะค่ะ เพราะว่าก็กลัวเขาย้อนกลับมาหาเหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วก็กลัวไปทำที่อื่นอีก
อืม
อืม คนเรื่องความปลอดภัยเราด้วยนะอืม
ใช่ค่ะ
ก็ น้องเขาได้โพสต์นะครับโพสต์ผ่านผ่านเอ่อเพจเนี่ยข่าวสารบางกรวยนะครับก็ออกมาว่ามีชายนะครับชายคนหนึ่งนะครับ บุกเข้าห้องนะครับแล้วก็ พอดีเห็นน้องเขาเนี่ยอยู่ในห้องน้ำนะครับก็เลยเดินวิ่งออกไปนะครับตามภาพกล้องวงจรปิดนะครับก็มันเป็นภัยที่อันตรายสำหรับน้องที่อาศัยอยู่ในห้องคนเดียวนะครับก็ตอนนี้ผมได้ประสานกับทางสภ.บางกรวยนะครับในเขตรับผิดชอบในพื้นที่นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาน้องเนี่ยไปแจ้งความนะครับเพื่อที่จะให้ตำรวจเนี่ยติดตามตัวผู้ก่อเหตุคนนี้นะครับแล้วก็ทราบได้ว่า อีกพื้นที่หนึ่งนะครับเป็นพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยมีการ ปีนขึ้นบ้านแล้วก็ไปขโมยของเขาแล้วนะครับก็แสดงว่าบุคคลคนนี้เป็น โจรนะครับไม่ใช่เป็นคนที่แบบวิ่งเข้ามามาหาเพื่อนหรือผิดห้องหรือที่เขาได้คุยกับน้องเขาว่าเขาได้มาเนี่ยเข้ามาตรงนี้เนี่ยคือเขามาหาเพื่อนเขานะครับอันนี้ไม่ใช่แหละนะครับเดี๋ยวเราจะช่วยทางน้องเนี่ยแล้วก็ทางประสานกับทางโรงพักนะครับเพื่อให้ติดตามตัวคนร้ายเนี่ยให้มาได้ไวนะครับเพื่อจะได้ไม่ไปก่อเหตุหรือไปขโมยทรัพย์สินในพื้นที่นี้นะครับ เตือน ประชาชนทุกคนนะครับ อยู่บ้านนะครับคือเราเราอยู่บ้านตัวคนเดียวเนี่ยมันยิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็ต้องปิดห้องไว้นะครับก็ก็ระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะครับเพราะว่าตอนนี้ คือด้วยด้วยสถานการณ์ต่างๆนะครับทำให้มี เอ่อพวกโจรกรรมหรือว่าขโมยขึ้นบ้านเนี่ยมากมายนะครับก็ทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ตัวเราเราต้องป้องกันทรัพย์สินป้องกันชีวิตเราไว้ก่อนนะครับ